สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการพระคำวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันใช่ไหมคะพี่น้องเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่พึ่งพาพระเจ้าในการดำเนินชีวิตของเรา แต่เป็นสิ่งจำเป็นมากที่เราจะต้องพึ่งพาพระเจ้าในการดำเนินชีวิตของเราแต่ละวัน ไม่ไม่ไม่ว่าเราจะ เผชิญปัญหาหรือว่าเราจะเผชิญกับคนมากมายใช่ไหมคะที่เราจะพึ่งพาพระเจ้าที่จะนำเราในการที่จะเผชิญในแต่ละอย่างในแต่ละวันในชีวิตของเรานะคะ และในพระคำของพระเจ้าก็บอกให้เรา ไว้วางใจในพระเจ้าและพึ่งพาพระเจ้าในชีวิตของเราในแต่ละวัน ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้านะคะก็ได้บอกกับเราว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นความรู้หรือว่าความร่ำรวยในโลกนี้ก็ไม่สามารถที่จะนำสันติสุขมาให้กับจิตใจของมนุษย์เราได้ใช่ไหมคะ มนุษย์เราใคร่ที่จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่ามนุษย์ กลัวสิ่งที่ตัวเองไม่รู้และกลัวสิ่งที่ตัวเองควบคุมไม่ได้ ดังนั้นมนุษย์จึงแสวงหาความรู้ และแสวงหาสิ่งต่างๆเพื่อที่จะสามารถควบคุมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แม้ว่ามนุษย์จะสามารถที่จะควบคุมบางสิ่งบางอย่างได้แต่ในไม่ช้าก็จะมีสิ่งอื่นที่เกิดขึ้นมาแล้วก็มนุษย์ก็จะต้องแสวงหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะสามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นได้ แต่ว่า แทนที่เราจะแสวงหาสิ่งต่างๆเหล่านี้เราควรจะแสวงหาพระเจ้าผู้ที่ทรงฤทธานุภาพและควบคุมอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง และรวมทั้งตัวเราด้วยอยู่ในการดูแลของพระเจ้าอยู่ในการควบคุมของพระเจ้าเช่นเดียวกัน เราคงจะรู้จักกษัตริย์โซโลมอนใช่ไหมคะเป็นผู้ที่มีสติปัญญาล้ำเลิศและเป็นผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองมีชื่อเสียงซึ่ง คนมากมายที่อยากจะเป็นแบบนั้นแต่กษัตริย์โซโลมอนไม่ได้ จากความร่ำรวยนั้นไม่ได้ทำให้กษัตริย์โซโลมอนมีสันติสุขที่แท้จริงความรู้ความเข้าใจของเขาเนี่ยไร้ประโยชน์มากกว่าที่จะเป็นประโยชน์เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย กษัตริย์โซโลมอนก็ได้หลงเจิญไปและกราบไหว้พระอื่นๆตามภรรยาของเขา ดังนั้น พี่น้องคะพระเจ้า เป็นผู้ที่ให้สันติสุขที่แท้จริงกับเรา และสันติสุขของพระเจ้าที่ให้กับเรานั้นไม่ใช่สิ่งที่ยากเกินไปที่ เกินความเข้าใจของเราแต่สันติสุขของพระเจ้านั้นห้อมล้อมเราอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเพียงแค่เรามองไปที่พระเจ้าเราก็จะพบกับสันติสุขที่มาจากพระเจ้าซึ่งเป็นสันติสุขที่แท้จริง เชื่อว่าพระคำของพระเจ้าในเช้าในวันนี้จะ หนุนใจพี่น้องนะคะกลับมาพบกับรายการพระคำวันนี้อีกครั้งในตอนต่อไปพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ